พระธรรมเทศนาของท่านหลวงตาณรงค์ศักดิ์ ขีณาลโย ตอนแก้โกรธแค้นเพ่งโทษด้วยอุบายสามอย่าง
ครับกราบนมัสการหลวงตาครับ หลวงตาครับเอ่อถ้าผมมีความ เอ่อถ้าผมมีความโกรธ ที่มันเกิดขึ้นในใจนะครับเราจะมีวิธีระงับ ความโกรธเกลียดความเครียดแค้น อย่างเงี้ยคือพยายามที่จะไม่โกรธ ไม่แค้นแต่ว่าพอนึกแล้วมันก็ มีความโกรธความความแค้นขึ้นมาครับ คือคืออยากจะไม่ไม่อยากจะให้อภัยอะครับ
เราต้องต้องมีเมตตาก่อนอันดับแรกต้องมีเมตตา คือการที่ให้แผ่เมตตาทุกวันน่ะวันละหลายๆครั้งจนกระทั่ง เราต้องนึกเมตตาจนเป็นคำบริกรรมเลยเหมือนกับเป็นคำบริกรรมอ่ะ ต้องนึกเมตตาออกไป บ่อยๆ ตอนแรกเราก็นึกเมตตาให้ตนเองก่อนปรารถนาให้ตนเองพ้นทุกข์ เราปรารถนาอะไรล่ะในตัวเราเนี่ยของเราเนี่ยเราปรารถนาอะไรเราปรารถนาอะไรให้แก่ตัวเราให้เรามีความสุข เราอยากได้อะไรบ้างล่ะ เราอยากได้ความพ้นทุกข์ อยากได้ความสุขความเจริญ อยากได้ปราศจากทุกโศกโรคภัยเสนียดจัญไรใดๆทั้งหมด เราอยากได้อะไรอ่ะ สิ่งเหล่านี้ที่ทำให้เราไม่สบายกายไม่สบายใจ หรือว่าเราอยากได้ความสุขความเจริญไม่ว่าจะด้านไหนในทุกประการเนี่ย เรานึกแผ่เมตตาให้ให้เราก่อน จนที่สุดเราปรารถนาความพ้นทุกข์ เราก็ แผ่ความปรารถนาของเราที่เราเนี่ย ได้แล้วเนี่ย ไปให้แก่คนที่เรารัก ใกล้ตัวที่สุดไปก่อน เพราะว่าถ้าไปให้คนไกลตัวเนี่ยมันจะให้ไม่ออกจากใจ เราเลยต้องให้คนที่ใกล้ตัวเราก่อน คนไหนเรารักมากต่อจากตัวเราเนี่ยคนเราย่อมย่อมรักตัวเรามากกว่าใคร เสร็จแล้วเมื่อเราเนี่ย มีความอยากได้อะไรอ่ะเรามีความปรารถนาอะไร เราก็นึกให้แก่ตัวเราให้หมดจนหมดสิ้นทุกอย่างนึกช้าๆให้แก่ตัวเราจนหมดสิ้นจนที่สุดปรารถนาความพ้นทุกข์ปรารถนาพระนิพพานเนี่ย เราก็นึกให้แก่ตัวเราช้าๆให้มันชัดๆในความรู้สึก แล้วเราก็นึกถึงความปรารถนาที่เราได้เนี่ยให้แก่คนที่เรารัก ใกล้ที่สุดออกไปแล้วก็ขยายออกไปขยายออกไปจนถึง เอ่อออกไปตั้งแต่ ลูกสามีภรรยา พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนฝูง ออกไปจนถึง เจ้านายลูกน้องจนกระทั่งถึงคนที่เรารักญาติบริวารทั้งหมดเลย แล้วก็เลยออกไปถึงคนผู้อื่นจนถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายเลยตอนนี้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใดไม่ว่าจะอยู่ไกลหรือไกลเพียงใด ทุกที่ทุกทางไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ เราก็แผ่ออกไปด้วยใจของเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าใช้กำลังดันออกไปนะ ไม่ใช่ว่ามีความรู้สึกว่าดันใช้เหมือนกับเอามือสองข้างดันดันออกดันอะไรออกไปอย่างนั้นไม่ใช่ ให้นึกน้อมถึงเขาอะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลเพียงใดให้นึกน้อมถึงเขาขอให้เขาเนี่ย ได้สมปรารถนา มากกว่าที่เราปรารถนาทุกอย่างเลย ให้มากกว่าเราเนี่ยหลายๆเท่า เรานึกอย่างเนี้ยจนกระทั่ง ความนึกน้อมอย่างเนี้ยมันเกิดขึ้นจากใจเราจริงๆ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความคิดใหม่ๆมันเป็นแค่ความคิดนะมันยังไม่ มันยังไม่ได้เกิดเป็นความจริง เราก็ค่อยๆนึกน้อมออกไปจากใจอย่างเนี้ย ไม่เลือกที่รักมักที่ชังไอ้ความชังก็ให้หายไปหมดสิ้น แล้วเราก็ นึกน้อมได้หมดแล้วเราก็ขอขมาขออโหสิกรรมต่อทุกท่าน ที่เราเนี่ยได้ล่วงเกินเขา เราล่วงเกินเขามาทุกภพทุกชาติจนถึงในชาตินี้เราก็ล่วงเกินเขามามาก แล้วเราก็กินเลือดเนื้อเขามาทุกวัน กิน ชีวิตเลือดเนื้อของพวก พวกวัวพวกควายพวกหมูพวกเป็ดพวกไก่ กุ้งหอยปูปลา เรากินเขาทุกวัน เราก็นึกน้อมแล้วก็ให้เขาหมดเลยให้เขาสมปรารถนามากกว่าของเราหลายๆเท่า จนกระทั่งมันออกไปจากใจจริงๆแล้วเราก็ ขอเข้ามาที่เราล่วงเกินเขาทั้งหมดทุกภพทุกชาติจนถึงในชาตินี้ เราก็ล่วงเกินเขา เราก็ยังผิดพลาดทำผิดพลาด บางครั้งเราก็ผิดพลาดไปจนถึงขั้นทำผิดศีลผิดธรรม เราก็สำนึกผิดถึงโทษบาปกรรมนั้น เราก็ขอเข้ามา ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระแม่ครูบาอาจารย์ ขอเข้ามาบิดามารดาครูบาอาจารย์ ขอเข้ามาผู้ที่เราล่วงเกินแล้วเราก็ขอเข้ามาต่อผู้ที่เราล่วงเกินทั้งหมดเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งหมด นึกน้อมในใจว่าเราจะ ละบาปบำเพ็ญบุญแล้วเราขออุทิศส่วนกุศลให้ทั้งหมด บาปกรรมเราก็จะไม่ทำอีก เราก็นึกน้อมให้เขาอย่างเนี้ยจนกระทั่งมันนึกน้อมออกไปจากใจจริงๆแล้วก็เมื่อเรานึกน้อมนั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเออเราขอขมาเขาทั้งหมดเลยขอขมาทุกท่าน แต่เราไม่ได้ให้อภัย เราขอขมาให้ให้คนอื่นเนี่ยเราทำกับเขาเจ็บช้ำน้ำใจมามาก บางทีก็ถึงกับเสียชีวิตเลยสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ เรา ทำร้ายเขามามาก เราก็ขอเข้ามาเขาขออโหสิกรรมอย่าได้ โกรธแค้นแค้นเคืองค้างคาใจเราเลย อย่าได้ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรเราเลย เราล่วงเกินท่านทั้งหลายเนี่ยด้วยความไม่รู้ ด้วยอวิชชา ถ้ามีคนสอนเรา อย่างทุกวันเนี้ยเราก็จะไม่กระทำอย่างนี้อีก เราผิดพลาดไปแล้วก็ขอเข้ามาขอเข้ามา ให้อโหสิกรรมทั้งหมดอย่าได้โกรธเคืองอย่าได้จองเวรจองกรรมเราเลยอย่าได้เบียดเบียนเราเลย ให้รู้จักรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดเถิด เราในทำนองเดียวกันอ่ะกับกัน คนที่ทำกับเราไว้ไม่ว่าใครที่ทำกับเราไว้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ก็ดีไม่ใช่มนุษย์ก็ดีที่ทำกับเราทุกภพทุกชาติที่มาเกิดแล้วไม่ได้มาเกิดก็ดี เราก็ให้อโหสิกรรมเขาหมดเช่นเดียวกันเพราะว่าเรายังขอเข้ามาขอขออโหสิกรรมคนอื่นเขาทั้งหมดท่านผู้อื่นทั้งหมดที่เราไปล่วงเกินเราก็ต้องให้อโหสิกรรมทั้งหมดแก่ผู้ที่มาล่วงเกินกับเรา ไม่ใช่ว่าเราขอเข้ามาแต่ผู้อื่นเขาแต่เราไม่ให้ อย่างเนี้ย เราก็ให้อโหสิกรรมทั้งหมดขอให้จบ เวรจบกรรมกันหมดสิ้นไปในภพชาติปัจจุบัน อย่าได้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันเลย เราก็นึกในใจอย่างเนี้ยซ้ำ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  วันละหลายรอบจะเป็นคำบริกรรมนะ ใหม่ๆมันก็แค่คิดแบบมันยังไม่ออกจากใจหรอกมันก็แค่คิดเอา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  พอเราบ่อยๆบ่อยๆเราบริกรรมเหมือนเป็นคำบริกรรมซ้ำเข้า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  ใจของเรามันจะรู้สึกเป็นจริงนะ มันจะรู้สึกเป็นจริงอย่างที่ ที่ที่ที่เราเนี่ยนึกนึกน้อมจากใจเรามันจะเป็นจริง เป็นจริงแล้วมันค่อยๆเหมือนกับน้ำอมฤตชโลมใจ เป็นน้ำอมฤตชโลมใจ จนเรารู้สึกเป็นผู้มีเมตตาที่ออกจากใจจริงๆแล้วมันก็จะไหลบึ้มออกไปเลยเหมือนกับเขื่อนแตกมันจะไหลออกไปทุกทิศทุกทางไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเหมือนเขื่อนแตกทลายบึ้งออกไปจากหัวใจเราเนี่ย มันจะขนลุกสู้ซ่านไปทั้งตัวเหมือนกับ ร่างกายมันแห้งหายตัวไปเลย แล้วก็ อำนาจจิต ขนาดนั้นเนี่ยมีอำนาจและอานุภาพมหาศาลมาก สามารถมีอำนาจไปได้ทั่ว ทั่ว โลกทั่วทุกภูมิทุกภพทั่วอนันตจักรวาลเลยแทงทะลุไปได้หมดเลย มันจะไปของมันเองไม่ใช่ว่าเราดันความรู้สึกออกไป มันจะระเบิดออกไปทั่วอนันตจักรวาล มีอานุภาพ มหาศาลพุทธเจ้าตรัสไว้มีอานุภาพถึงสิบเอ็ดประการ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไปที่ไหนก็มีแต่คนช่วยมีแต่คนรัก ถึงที่ยากไม่ยากถึงที่ลำบากไม่ลำบาก จะมีแต่คนช่วยคนรักอยู่เสมอ เป็นที่รักใคร่ของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข เข้าฌานง่ายญาณและฌานเนี่ยเป็นไปไม่คล่องแคล่วเออเข้าฌานง่ายดุจลมพัดเป็นอากาศ ง่ายง่ายได้เหมือนพลิกฝ่ามือเลยเข้าฌานง่ายได้เหมือนพลิกฝ่ามือ เวลาตายแล้วสุคติภพก็เป็นที่หวัง ไม่ไปสู่อบาย มีอานิมีอานิสงส์มีอานุภาพมากเราต้องเจริญเมตตาให้มากๆเมื่อเราเจริญเมตตามากๆเข้าความอิจฉาริษยาในใจก็จะค่อยๆหมดลงไปค่อยๆหายไปค่อยๆหายไปความอิจฉาริษยาในใจเราเนี่ยจนกระทั่งมันค่อยๆหายไปจนหมดสิ้น ความโกรธแค้นแค้นเคืองค้างคาใจแต่ผู้ใดก็ค่อยๆหายไปแล้วหมดไปจนหมดสิ้น เนี่ย เป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้าเอง ว่าผู้ที่มักโกรธมีอารมณ์มักโกรธหรือแค้นเคืองค้างคารวมทั้งทุกท่านก็ทำได้ ต้องใช้ ความเมตตาเจริญกรรมฐาน ต้องใช้เมตตาเจริญกรรมฐานมันจะเป็นเหมือนกับสารเคมีที่ดับไฟแห่งความโกรธโดยตรง ใช้สารเคมีอื่นดับเนี่ยมันไม่ตรง ความโกรธ ความมักแค้นเคืองค้างคาผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทมักอิจฉาริษยา ต้อง ดับด้วย ด้วยเมตตานะเมตตา ดับด้วยความเมตตาที่ออกจากใจ และในขณะที่เรายังเนี่ยเมตตาไม่ออกจากใจในขณะนั้นเนี่ย เมื่อเวลามีความโกรธกระทบกระทั่งให้มีความโกรธเคืองขึ้นมาเนี่ย เราก็ใช้ใช้วิธีพลิกกายพลิกใจ ให้หลุดออกมาซะทันทีเลยในขณะที่เกิดอารมณ์ขึ้นมาในใจ เช่นพอกระทบเปี้ยงปุ๊บแล้วก็ เกิดอารมณ์วึบขึ้นมาในใจเราก็พลิกกายพลิกใจคือลุกไปทำอะไรซะทันทีเลย คือให้ให้ใจเราเนี่ยมาตามตัวไปด้วยคือเราทำอะไรก็ให้ใจอยู่กับสิ่งนั้นจริงๆไม่ใช่ว่าไปแต่กายแล้วใจไม่ไปยังไปโกรธแค้นเคืองอีกคือฝึกฝึกฝึกใหม่ๆจะยากอยู่แต่ฝึกไปนานๆนานๆเนี่ยพอพลิกแล้วจะพลิกเลยคือเอาเอากายกับใจออกไปเลยใจกับกายตามกันไปพลิกกายพลิกใจพอกระทบปุ๊บพลิกกายพลิกใจออกไปกระทบปุ๊บพลิกกายพลิกใจออกไปลุกไปกินน้ำลุกไปทำกับข้าวลุกไปทำนู่นทำนี่หรือทำเพลงขึ้นมาในใจหรือกระดิกกระดิกแขนกระดิกขากระดิกมืออะไรมาทำความรู้สึกอะไรก็ตามให้มันไล่กระบวนท่าอย่าไป จำกัดกระบวนท่าไม่ใช่ว่า พอพลิกออกไปแล้วรีบมา รู้ลมหายใจก็ออกมาช้าช้าช้าหนอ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 มาพุทโธพุทโธอย่างเงี้ยมันอัดตายมันไม่ทันกินหรอกมันอัดตาย เราต้องพลิกไปแบบไร้กระบวนท่านี่เลย สุดยอดกระบวนท่านี่ยืมยืมหนังกำลังภายในก็มาใช้หน่อยไร้กระบวนท่าคือสุดยอดกระบวนท่าพลิกแล้วพลิกเลยพลิกแล้วพลิกเลยไม่ใช่ว่าพลิกไปแล้วต้องไปดูดูใจตัวเองอืมยังโกรธอยู่ในใจ คือตอนแรกๆเนี่ยมันกระทบกันทางตากระทบทางหูกระทบกันทางวาจา แต่พลิกไปแล้วเนี่ยพลิกกายพลิกใจไปแล้วมันก็จะไปกระทบทางความคิดคือเราจะคิดขึ้นมา ไอ้กระทบกันทางกายวาจาเนี่ยทางตาหูเนี่ย มันก็เป็นอดีตไปแล้ว แต่พอเปลี่ยนพลิกกายพลิกใจไปแล้วไปทำอะไรปุ๊บเดี๋ยวมันจะคิดขึ้นมาอีก คิดถึงที่ที่ทะเลาะกันมา มันก็จะคิดขึ้นมาแล้วก็พลิกอีกพลิกความรู้สึกจากภายในออกมาทางทางกายให้พลิกเป็นลุกให้พลิกขยับตัวพลิกคือขยับตัวขยับกาย ขยับใจขยับกาย ให้มันหลุดออกมาจากความคิดนั้นเดี๋ยวมันก็คิดขึ้นมาอีกแล้วก็พลิกขยับตัวขยับทำความรู้สึกพลิกกายพลิกใจให้หลุดออกมาจากความคิดนั้น ใหม่ๆเนี่ยเราพลิกแล้วเนี่ยมันก็จะความโกรธเนี่ยมันจะแรงอยู่ เราพลิกบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆความเก็บความโกรธเคืองแค้นเคืองค้างคามจะค่อยๆน้อยลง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  บางทีบางครั้งบางเรื่องต้องพลิกอยู่ตรงเป็นร้อยๆครั้ง กำลังของความโกรธจึงจะค่อยหมดลงไปหายไป แต่เราจะต้องไม่โทษใครระหว่างที่เราพลิกเนี่ย เราจะต้องไม่โทษใครไม่ตำหนิใคร ฝึกที่ใจเราอย่างเดียวใครจะเป็นอย่างไรใจเรานิพพานเป็นพอใครจะเป็นอย่างไรใจเรานิพพานเป็นพอฝึกที่ใจ เราอย่างเดียวพลิกแก้ที่ใจพลิกแก้ที่ใจพลิกแก้ที่ใจไม่โทษใครเลย ถ้าเราทำสามอย่างเนี้ย ทั้งแผ่เมตตาก็แผ่ทั้งเกิดกระทบแล้วพลิกกายพลิกใจแล้วก็ไม่โทษใครไม่ตำหนิใครต้องฝึกไม่โทษใครไม่ตำหนิใคร ไม่ตำหนิสิ่งใดต้องฝึกไม่ตำหนิแม้แต่ดินฟ้าอากาศไม่ตำหนิต้นไม้ภูเขาไม่ตำหนิของใช้ เราต้องฝึกไม่ไม่เพ่งโทษใครไม่ตำหนิผู้ใด เนี่ย แล้วใจเราเนี่ยถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะเป็นสุขจะมีความสุขสงบมีความร่มเย็นนะ เราต้องต้องฝึกนะมันต้องฝึก ตำหนิเนี่ยเราต้องฝึกแม้แต่ว่า เราเคยอยู่กับหลวงปู่ หลวงปู่ลีเนี่ย พอดีมีผู้เอารถมาถวายท่าน รถนั้นสมัย สมัยตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยประมาณสองพันห้าร้อยสิบเก้า ปีพศสองพันห้าร้อย ใช่ป่ะเออตั้งแต่สมัยนู้นน่ะ สมัยอะไร สิบสี่ตุลาที่เกิดเหตุการณ์บ้านเมืองนู่นน่ะที่ไม่สงบอ่ะมันปีอะไรนะ หนึ่งเก้าใช่ไหมหนึ่งเก้าเนาะประมาณหนึ่งแปดหนึ่งเก้านู่น นู่นแล้วก็รถมันเก่ามากนะรถเบนซ์เขามาถวายรถมันเก่ามากแล้วประตูก็เอาเชือกผูกไว้ไง <laughs> ประตูก็เอาเชือกผูกไว้มันเก่ามากแล้วรถอ่ะ เราก็ว่ารถมันเก่ามากหลวงปู่รถมันเก่ามากแต่เราไม่ได้ไม่ได้ว่าเป็นตำหนิแต่บอกว่ามันน่าจะซ่อมให้ดี แต่มันคงจะต้องใช้เงินซ่อมมากเลยนะเนี่ยอะไรเงี้ย หลวงปู่พูดมาคำสวนทันทีเลยบอกว่าอย่าตำหนิเขา ถึงเวลาอาจจะได้อาจจะต้องพึ่งพาเขา แค่นั้นเนี่ยทำให้เราอึ้งเลย คือ แม้แต่ตำหนิข้าวของสิ่งของใดๆท่านก็ไม่ให้ตำหนิ ต้องฝึกที่ใจไม่ให้ตำหนิสิ่งใดเลยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าตำหนิแต่คนเฉยๆสิ่งใดก็ไม่ให้ตำหนิเลย แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่มีใจที่ไม่ตำหนิผู้ใดไม่ตำหนิสิ่งใดไม่ตำหนิดินฟ้าอากาศทำไมร้อนอย่างนี้วะ ร้อนบางคนก็บอกไอ้ร้อนขอโทษนั้นใช้คำร้อนชิบหายเลยอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ไปฝนตกก็ด่าอีกอะไรเงี้ย คือสารพัดจะบ่นสารพัดจะบ่นสารพัดจะตำหนิอย่างเงี้ยมันจะเคย มันจะเคยเราจะแก้นิสัยตัวเองไม่ได้ แก้นิสัยตัวเองไม่ได้เราต้อง เราก็ต้องฝึกเป็นผู้ที่ไม่ตำหนิ ไม่ตำหนิ ผู้ใด แล้วก็ เราก็แก้ที่ใจของเราสิ่งใดจะเป็นอย่างไรก็ตามใจเรานิพพานเป็นพอ แต่ไม่ใช่ว่า เราไม่ตำหนิ ผู้ใดแล้วเราไปเข้าใจผิดเรากลายเป็นคนที่ว่า ปล่อยปละละเลยทุกอย่างแล้วเราก็ไม่สนใจอะไรไม่รับรู้อะไรเลยไม่ใช่นะ คือใจเราเนี่ยฝึกที่ใจอ่ะ ไม่ตำหนิ ผู้ใดไม่ตำหนิสิ่งใดมีเมตตาให้อภัยไม่ถือสา แต่เราก็รู้ว่าเรามีสติปัญญานี่ เราก็รู้ว่า สิ่งใดเนี่ยมัน มันไม่ดีเราก็ต้องรู้เราก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ดีแต่ใจเราไม่ตำหนิเขาแต่เราก็รู้ว่าเขาเป็นคนไม่ดี นี่หมามันดุมันจะกัดเราอย่าเข้าไปใกล้อย่างเงี้ยบอกว่าใจไม่ตำหนิไปเลยเดินทะเลอทะล่าเข้าไปใกล้ๆหมามันกัดเอาบอกว่าไม่ตำหนิอะไร อย่างนี้ก็ไม่ได้มันต้องคนมีปัญญาอันนั้นมันเซ่อซ่าไม่ใช่ไม่ใช่มีปัญญา คือมันต้องมีเมตตาให้อภัยไม่ถือสาไม่ตำหนิผู้ใดแต่ใจมันก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันหมาดุเว้ยนี่มันลิงดุนี่มันเสือดุเข้าไปใกล้มันไม่ได้นะคนพาลนี่เข้าไปใกล้ไม่ได้มันต้องรู้เออ เราคนพาลเข้าไปใกล้ ชวนเราไปเรื่อยไม่รู้ว่าในรถมันมียาเสพติดหรือเปล่าชวนเรานั่งรถไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้อง รู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดของเราแต่เราไม่ใจเราไม่ตำหนิเราไม่เพ่งโทษใครแต่ใจเราก็ต้องรู้ว่าอะไรมันควรไม่ควรนะอืมอันนั้นแหละ เข้าใจไหมอ่ะฝึกหัดบ่อยๆนะ ฝึกแบบนี้บ่อยๆฝึกบ่อยๆพลิกด้วยพลิกกายพลิกใจฝึกพลิกกายพลิกใจนะฝึกพลิกกายพลิกใจฝึกไม่ตำหนิไม่เพ่งโทษผู้ใด ที่หลวงปู่มั่นท่านว่า โทษของเขาเท่าภูเขา เขาอาจจะต้องได้รับบาปข้อกรรมเข้าแล้วเพราะว่าโทษของเขาที่เขาทำมาเท่าภูเขา แต่ใจเราจะไปหนิตำหนิตำหนิเขาเข้า ถ้าใจเราไปตำหนิเขาเพียงเท่าขี้เล็บเนี่ยทำให้เราตกนรกได้ เพราะฉะนั้นเขาทำกรรมอะไรก็ตามเขาต้องรับผลของกรรมอันนั้นนะเป็นเรื่องของเขา แต่เราถ้าเราไปตำหนิเข้าหรือเราไปยินดีเข้าในที่เขาทำบาปกรรม กรรมนั้นตกถึงเราทันที พระพุทธเจ้าของเราตามที่เรา เคยอ่านนะ ท่านมีโรคประจำตัวคือ โรคปวดหัว มีโรคปวดหัวที่รักษาไม่หาย แล้วนี่มีหมอชีวกกมารภัจจ์เนี่ย เป็นแพทย์ประจำพระองค์ แต่ก็โรคปวดหัวเนี่ยรักษาไม่หายก็เพราะว่ากรรมที่ได้ เมื่อในชาติก่อนๆนู้นน่ะ มีชาวประมงเขาจับปลามาแล้วก็ฆ่าปลาได้จำนวนมาก ท่านก็ ใครแค่ว่าดีใจกับชาวประมงเขาที่ที่เขาจับปลาฆ่าปลาได้จำนวนมากความที่เขาไปดีใจ กับที่เขาทำบาปกรรมนั้นผลกรรมนั้นเลยตกมาถึงตัว ไม่ไม่นี่ขนาดไม่ได้ตำหนิเพ่งโทษนะแต่เข้าไปดีใจด้วยผลกรรมก็เลยตกมาถึงตัวเอง อย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน จะยกตัวอย่างอยู่บ่อยๆก็คือว่า อย่างหนังสือพิมพ์เนี่ย เขาประกาศจับตายก็ได้จับเป็นก็ได้ คนร้ายรายเนี้ย แล้ววันต่อมาก็คนร้ายถูกยิงตาย แล้วเราไปอ่านหนังสือพิมพ์เข้าหรือไปดูข่าวโทรทัศน์เข้าแล้วเราก็ดีใจสะใจ กับคนร้ายที่ถูกยิงตาย ไอ้กรรมนั้นก็มาตกถึงเราด้วยเพราะเราเอาจิตไปเชื่อมต่อ พอเราจิตไปเชื่อมต่อปุ๊บกรรมนั้นก็เลยตกมาถึงเรา ผลก็เลยเราก็ได้รับผลของกรรมนั้นไปด้วยเลย เพราะฉะนั้นแหละ เราต้องระวังรักษาใจเรา ถึงท่านพุทธองค์ถึงบอกว่าต้องระวังรักษาใจเราให้ดี ระวังรักษาใจเราให้ดี นั้นจึงเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ว่าสัพพปาปัสสะอกรณัง คือการไม่ทำบาปอกุศลทั้งปวงทางกายวาจาใจหรือการละบาปอกุศลทั้งปวงทางกายวาจาใจ ข้อสองกุศลสุปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมทางกายวาจาใจให้คิดดีพูดดีทำดี ทานบารมีทานศีลภาวนาบารมีสิบสร้างเข้าสร้างเข้าสร้างเข้า มันจะได้มีความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ข้อสามสจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้สะอาดให้บริสุทธิ์ อย่าให้มีสิ่งใดเศร้าหมองเข้ามาภายในจิตใจถ้าสิ่งใดเศร้าหมองเข้ามาในจิตใจเนี่ยก็ต้องกำจัดมันออกไปให้เร็วที่สุดที่จะเร็วได้ โดยวิธีใดก็ได้ให้มันแบบกำจัดออกไปแบบไร้กระบวนท่าอย่าไป ไปทำนิ่งๆเฉยๆช้าๆไปหนอหนอหนอไปบริกรรมอยู่เนี่ย ไปพุทโธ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 มันไม่ทันหรอกมันไปอัดใส่เฉยๆต้องพลิกไปเลยไร้กระบวนท่าทำอะไรไปเลยหัวเราะไปก็ได้ทำเพลงขึ้นมา ในใจก็ได้ถ้าไม่ใช่เป็นพระนะเป็นพระทำเพลงไม่ได้มันเป็นอาบัติ นี่ก็ เราก็เพื่อนฆราวาสเราก็พลิกขึ้นมาแล้วก็ทำเพลงขึ้นมาก็ได้เออบางคนก็ วิ่งไปที่หน้าผาที่ไม่มีคนอยู่เยอะๆไม่มีบ้านคนก็ตะโกนกูจะบ้าแล้วโว้ยอย่างเงี้ย ตะโกนทั้งสองสามครั้งมันก็โล่งไปเลยหาย มันทุกข์มากอึดอัดมากเครียดมากคับคับข้องใจมากระเบิดกูจะบ้าแล้วโว้ยกูจะบ้าแล้วโว้ยตะโกนโวกเวกโวกเวกแล้วก็เออสะใจระเบิดระบายออกมาก็อย่างนี้ก็ได้ เออคือให้มันไล่กระบวนท่าไปเลยอย่าไปแหมจะต้องไปปิดประตูห้องเข้าห้องพระนั่งบริกรรมนิ่งเงียบๆอย่างเงี้ยพอเวลากระทบกันเลยเข้าห้องพระปิดประตูนั่ง บริกรรมนิ่งเงียบๆเงี้ยตายอัดตายอัดระเบิดตายอีกหน่อยต้องไปหาจิตแพทย์ ทำแบบนั้นน่ะเพราะว่ามันไปเก็บกดเอาไว้ นะอย่าให้อย่าไปส่งจิตออกไป ทั้งไปขณะไปยินดีในบาปกรรมเขาทั้งไปตำหนิเขาเนี่ยมันมันจะเข้าถึงใจเราแล้วมันจะเข้ามาถึงเป็นบาปกรรมติดตัวได้ต้องฝึกนะอันเนี้ยต้องฝึก การไม่เพ่งโทษเนี่ยต้องฝึก เข้าใจไหม